สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้แม่ใหญ่จอยจะพาพี่น้องมาแกงเห็ดผึ้งขมใส่หน่อไม้พี่น้องแกงแบบบ้านๆเฮาเนาะจ้ะเนาะมาเริ่มขั้นตอนกันเลยเนาะพี่น้องเดี๋ยวแม่ใหญ่จอยจะพาเฮ็ดเด้อจ้าเด้อแกงเห็ดผึ้งขมหรือว่าเห็ดยูคาเนาะพี่น้องเนาะเขาเอิ้นแบบใดแน่แม่ใหญ่จอยก็บ่แน่ใจใส่น้ำใบยะนางลงไปจ้าหัวซิงไข่ลงไปจ้าแล้วก็หัวหอมจ้ะพริกตำจ้ะปรุงด้วยรสดีผงชูรสจ้ะใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยแล้วแต่ผู้มักเด้อจ้ะผู้บ่มักก็บ่ต้องใส่ก็ได้น้ำปลาแดกจ้ะใส่นิดนึงก่อนพี่น้องเดี๋ยวจะเข้มจ้ะ เราก็จะปิดฝาไว้ท่าให้น้ำใบยะนางสุกจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ จ้าพี่น้องตอนนี้น้ำยะนางก็สุกเรียบร้อยเดือดเรียบร้อยแล้วพี่น้องเราก็จะใส่หน่อไม้ลงไปแหนงหน่อไม้จ้ะแหนงหน่อไม้ต้มสุกแล้วพี่น้องแกงเห็ดขมนี่หรือว่าแกงเห็ดอีหยังก็แล้วแต่พี่น้องอย่าให้มันออกเค็มเด้อจ้ะเด้อเราต้องให้มันออกรสชาติเอ่อหวานนัวหวานจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะนี่เห็ดขมแม่จอยต้มต้มสามน้ำสี่น้ำแล้วพี่น้องบ่ขมแล้วจ้ะใส่เห็ดขมลงไปพี่น้องเห็ดผึ้งขมบ่แม่นเห็ดขมเห็ดผึ้งขมพี่น้องใส่ลงไปเลยจ้ะวันนี้แม่ยายจอยแกงแบบบ่ใส่ข้าวเบื่อเด้อจ้ะเด้อแกงแบบอีสานอีสานบ้านเฮาแบบบ่ใส่ข้าวเบื่อจะใส่ผักติ๋วใส่ผักอีตูจังซี่นะพี่น้องมื้อนี้แกงแบบบ่ให้น้ำข้นเนาะจ้ะเนาะใส่แหนงหน่อไม้อ่อนๆพี่น้องปิดฝาไว้ถ้าให้เห็ดกับเห็ดเห็ดกับหน่อไม้มันสุกเข้ากันอีกจักหน่อยพี่น้องอ่าพี่น้องเฮาก็มาขั้นตอนสุดท้ายแล้วพี่น้องเฮาก็จะมาลองซิมเบิ่งจ้ะซิมเบิ่งว่ามันนัวหรือยังเนาะพี่น้องเนาะขาดหยังก็จังค่อยเติมจ้ะอืมนัวแซ่บพอดีแล้วพี่น้องเห็ดบ่ขมเลยจ้ะเห็ดเผิงบ่ขมเลยเพราะว่าแม่ยายจอยต้มสามน้ำเนาะพี่น้องเนาะคันผู้ใดอยากได้รสชาติที่ให้มันออกขมนิดนึงก็ต้มแค่สองน้ำก็พอพี่น้องมันก็จะออกรสขมนิดๆเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้แม่ยายจอยแกงแบบอีสานอีสานบ้านเฮาบ่ใส่ข้าวคั่วเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าแม่ยายจอยจะแกงใส่ผักติ๋วนำมื้อนี้ขั้นตอนสุดท้ายพี่น้องเฮาก็จะใส่ผักติ๋วลงไปจ้ะแกงหม้อใหญ่ๆคือเก่าพี่น้องต้นหอมจ้ะผู้ใดผู้ใดบ่มักอันผักต้นหอมผักติ๋วก็ใส่ผักอย่างอื่นก็ได้เด้อจ้ะเด้อใส่ผักขาก็ได้พี่น้องแล้วแต่ผู้มักเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าแม่ยายจอยสิใส่ผักติ๋วให้มันสมไปลอยจักหน่อยจ้ะมื้อนี้แกงแบบบ้านๆอีดีพี่น้องแกงหน่อไม้แกงเห็ดใส่หน่อไม้นี่อย่าให้มันออกรสชาติเค็มเด้อจ้ะเด้อต้องให้มันออกรสหวานนิดๆเนาะหวานของรสชาติเห็ดหวานเห็ดน่ะนะพี่น้องนัวนิดๆนะพี่น้องถ้าออกเค็มมันจะบ่แซ่บเด้อจ้ะเด้อจ้าแกงเห็ดผึ้งขมใส่แหนงหน่อไม้มื้อนี้ของแม่ยายจอยก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเดี๋ยวไปกินข้าวนำกันเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีจ้าพี่น้องมามาจ้ามากินข้าวนำกันจ้ามาพบมาพ้อคือเก่าพี่น้องกับช่องแม่ใหญ่จอยจ้ามื้อนี้พาพี่น้องมาเฮ็ดแนวกินแนวอยากคือเก่าเฮ็ดแล้วแล้วกินนำกันฮ้อนๆพี่น้องแกงเห็ดขมพี่น้องใส่แหนงหน่อไม้พี่น้องบ้านเฮานั่นล่ะจ้าแกงใส่ผักติ้วผักอีตูแกงแบบบ้านๆบ่ได้ใส่แบบข้าวคั่วเด้อจ้าเด้อบ่ได้ใส่ข้าวคั่วบ่ได้ใส่อันข้าวเบื่อเนาะจ้าเนาะแกงซดน้ำส้มไปลอยนัวนิดนึงพี่น้องแซ่บๆจ้ะเห็ดขมแม่ใหญ่จอยก็ต้มจนจืดเบิดล่ะพี่น้องบ่ขมละจ้ะต้มสามน้ำสี่น้ำพี่น้องเมื่อคืนนี่แซ่บๆนำกันจ้ะบ่ขมเลยพี่น้องบ่ขมเลยต้มจนว่ามันจืดเบิดล่ะแหนงหน่อไม้อ่อนๆสุดยอดพี่น้องนัวนัวสมไปร้อยพี่น้องสมใบผักติ้วข้าวเหนียวเต็มกระติบคือเก่าเมียจอยต้มออกประมาณสี่น้ำพี่น้องสี่น้ำเมื่อคืนเนี่ยเห็ดขมผู้ใดมาขมไปลอยกะสองน้ำก็พอเนาะพี่น้องแกงแบบบ้านๆเฮาแซ่บพี่น้องซดน้ำซดน้ำมันร้อนเนาะ ข้าวเหนียวจ้ำแจ่วอีสานของแท้โอ้ยแซ่บหลายพี่น้องซ้อนรุดมือ พี่จอยโอ้ยเนาะตกใจเบิดเนาะพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆด้วยจ้ะ อาหารอีสานบ้านเราเนาะอืมอู้อิ่มคักพี่น้อง เอาละจ้าพี่น้อง เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะพี่น้องเนาะสำหรับเมนูแกงเห็ดผึ้งขมใส่แหนงหน่อไม้พี่น้องผู้ใดอยากเฮ็ดกินลองเมนูนี่คือแม่ใหญ่จอยกะลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้าเด้อวิธีเฮ็ดแม่ใหญ่จอยก็พาเฮ็ดแล้วเนาะพี่น้องเนาะว่ามีเครื่องปรุงแบบใดแน่ใส่อีหยังแน่เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้แม่ใหญ่จอยก็ฝากในเด้อจ้าเด้อไผมักไผชอบก็ขอฝากให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแม่ใหญ่จอยจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปพี่น้องสำหรับคลิปนี้มื้อนี้แม่ใหญ่จอยจะขอตัวลาไปซ้ำนี่ละจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า